ครับ วันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตามร้านนะครับ เขาจะถามว่าของแท้ของเทียมครับ ถ้าของเทียมนี่ก็ไม่ต่ำกว่า150ถึง200นะครับ เราซื้อมาแพงแค่20 บาทเองนะครับ 3 โวลต์นะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าของแท้มันก็ไม่ต่ำกว่า250ถึง300นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนร้านนะครับ แต่นี่ซื้อมาของ Panasonic ด้วยนะครับ ตรงเบอร์เลยนะครับ CR2032 นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีไอ้ไขควงชุดแบบนี้นะครับ ชุดไม่กี่ตังค์ครับ ซื้อทางไหนก็ได้ครับ 50-60 บาทครับ ฐานรีโมทนะครับ จะแกะดูแล้วนะครับ นี่นะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวหายนะครับ น็อตเล็กมันหายากนะครับ เรียบร้อยนะครับ แกะออกมานะครับ นี่ครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ใส่เดี๋ยวมันจะช็อตกับไอ้ปริ้นนะครับ อันนี้เป็นบวกข้างล่างเป็นลบนะครับ ก็หาไม้ตะเกียบครับมาแย่ครับนี่ครับ ไม่ต้องอันตรายครับ นี่ครับ ถ้ามันลื่นอย่างนี้ก็เอาเล็บแย่ๆก็ดึงออกได้ครับ แต่ถ้ามันแน่นๆนะครับ ถ้ามันแน่นๆก็ต้องใช้ไม้ตะเกียบหรือว่าไม้อะไรก็ได้ครับแย่ลงไปครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเอาแบบ อันนี้นะครับ อันนี้ตรงเบอร์ไหมครับ2032ตรงเบอร์นะครับ ตรงเบอร์นะครับ2032อันนี้เป็นของจีนนะครับ ตัดใส่นะครับ นี่ครับแผง20 บาทเองนะครับได้ทั้ง5 เม็ดเลยนะครับ ตรงเบอร์นะครับ นี่ครับตรงเป๊ะเลยครับ ตรงรุ่นมาเลยนะครับ CR 2032นะครับนี่ก็ CR 2032ต้องเอาโวลต์ต้องตรงกันด้วยนะครับ3โวลต์นะครับ นี่ของเทียมอันนี้ก็ใส่เลยนะครับ นี่ครับ เอาบวกขึ้นข้างบนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับข้างล่างจะเป็นลบนะครับ ใส่ลงไปครับนี่ครับเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ ก็ ฝามันผิดนะครับนี่ครับ ฝามันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ครับ เห็นแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ตรงล็อกมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ใส่น็อตก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ครับใส่อีก2ตัวก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับเดี๋ยวจะมาสาธิตที่มันไม่ตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าไม่ตรงรุ่นนะครับนี่22025นะครับ กรณีไม่ตรงรุ่นนะครับ มีวิธีอยู่นะครับ ขอให้โวลต์มันตรงกันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จะบางไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ แกะมานะครับ แกะออกมานะครับ แกะออกมานะครับ กรณีมันไม่ตรงรุ่นแต่ละ3โวลต์เท่ากันนะครับ โวลต์ต้องเท่ากันนะครับ ถ้าน้อยไปก็อาจจะไม่ทำงานครับถ้ามากไปก็ทำให้วงจรเสียได้นะครับ จะบางไปหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมันไม่ตรงรุ่นนะครับ นะหลวมนะครับเห็นไหมครับหลวมมากเลยครับเห็นไหมครับ กรณีมันหลวมเลยนะครับไม่ได้ยากเลยครับนี่ครับ พระเอกของเราครับเหรียญบาทครับนี่ใส่เข้าไปครับ ใส่ใต้ได้ใส่บนได้นะครับแล้วแต่นะครับนี่ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฟิตด้วยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละครับ มันไม่ตรงรุ่นก็ยังใส่ได้นะครับนี่ครับ มันไม่ตรงรุ่นก็ใส่ได้นะครับ ครับแค่นี้เองนะครับ มันไม่ตรงรุ่นก็ใส่ได้นะครับ ขอให้โวลต์มันตรงกันนะครับ3โวลต์นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ติดไฟนะครับเห็นไหมครับ ไฟติดนี่ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับของ จีนทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนเอาของแท้ใส่นะครับ ของ Panasonic เลยนะครับ ซื้อตามเซเว่นนะครับ เยอะแยะครับ ดูดีๆนะครับ ถ้าจะเอาตรงรุ่นก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับรุ่นมันจะอย่างนี้นะครับ CR 2032นะครับ อันนี้มันจะไม่ตรงเห็นไหมครับนะ CR 2025ครับมันจะบางไปนะครับ ส่วนนี้ตรงนะครับตรงรุ่นเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย CR 2032ครับเห็นไหมครับ นี่ของจีนครับเนี่ยแผ่นละ20 บาทครับ เอาละทีนี้ผมจะเอาของแท้ใส่นะครับ แกะออกมาเหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่โอ้โหฟิตด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ใส่ได้นะครับทีนี้ผมจะของแท้ใส่นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะลงครับเพราะไปใกล้ๆครับเดี๋ยวจะลงกันครับ ของแท้นะครับนี่บอกให้ตัดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้แกะตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เปี้ยเลยนะครับ ใส่นี่เปี้ยเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ใส่ได้เลยครับพอดีเลยนะครับ พอดีเลยนะครับพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่แค่นี้นะครับ ใส่ง่ายครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เข้าไปนะครับนี่ครับ นะครับ ให้มันตึงๆมือก็พอนะครับ นะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่รู้ว่า รีโมทของท่านใช้ไอ้ ถ่านเบอร์เท่าไหร่ท่านก็แกะดูก่อนนะครับแกะดูแล้วก็ไป ซื้อตามเซเว่นได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับของแท้ครับมีไฟครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ เจ้าของแท้หรือของเทียมก็แล้วแต่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก้อนละ 5 ก้อน 20 ครับ ของจีนครับเนี่ยใช้ได้เป็นปีเหมือนกันนะครับ เห็นว่าอย่างนี้นะครับ เห็นว่าของเทียมครับเพราะมันใช้วัตต์นิดเดียวครับ เปิด รถให้ติดปิดเปิดเท่านั้นเองครับ แต่จะใช้ให้นานๆหลายปีก็เอาของแท้เลยครับนี่ครับ แต่ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนร้านนี่บอกแล้วนะครับ เขาบอกว่าของแท้ของเทียมครับ ของเทียมนี่อย่างน้อยก็โดนไปแล้วครับ100 ถึง 150นะครับ ของแท้อย่างน้อยก็250 ถึง 300นะครับ ซื้อมาแค่55 บาทเองนะครับนี่ของ Panasonic ด้วยนะครับเนี่ย Panasonic ด้วยเอาหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับ Panasonic ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ